ตำนานพระอุปคุต หรือพระอุปคุป หรือพระบัวเข็ม เป็นพระภิกษุองค์สำคัญองค์หนึ่ง ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช และเป็นปฐมาจารย์แห่งนิกายสารวาสติวาท ชื่ออุปคุตแปลว่าผู้คุ้มครองรักษา พระอุปคุตเป็นพระที่เป็นที่นิยมนับถือของชาวอินเดีย มอญและชาวไทยวน และอีสาน สมัยก่อนพระมอญได้นำพระบัวเข็มมาถวาย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในตอนที่พระองค์ทรงผนวดอยู่ แม้แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ยังทรงกล่าวถึงความเป็นมา ในพระราชนิพนธ์พระราชพิธี 12 เดือนด้วย ตามตำนานเล่าว่า พระอุปคุตมีฤทธิ์ปราบท้าวสวัสวดี ซึ่งเป็นพญามารที่เคยมาผจญพระพุทธเจ้าตอนเมื่อตรัสรู้ มีเรื่องเล่ามาว่าประมาณปลายพุทธศตวรรษที่2หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ณ นครปาตลีปุตรราชธานี ปัจจุบันคือเมืองปัตตนะ ภาคใต้ของประเทศอินเดีย พระเจ้าอโศกมหาราช ผู้ครองราชสมบัติในขณะนั้น ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ได้ฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ทั้งหมด ที่พระองค์สร้างอย่างยิ่งใหญ่ ตลอด7 ปี 7 เดือน 7 วัน แต่ถูกพญามารมาผจญ ท่านจึงนิมนต์พระอุปคุตไปปราบพญามารจนยอมแพ้ จากนั้นพระอุปคุตก็มีชื่อเสียงในทางปราบมาร ท่านมีอีกชื่อว่าพระบัวเข็ม ในก่อนจะเริ่มพิธีการฉลองสมโภชพระมหาสถูปเจดีย์ตลอด7 ปี 7 เดือน 7 วันนั้น พระเจ้าอโศกมหาราช กลัวว่าพญามารจะมาทำลายพิธี จึงได้เรียกประชุมทั้งฆราวาสและพระสงฆ์ จัดหาผู้ที่มีทิพย์อภิญญาพระอรหันต์ต่างๆที่มีฤทธิ์ เพื่อมาป้องกันพญามารมิให้มาทำลายงานการฉลองสมโภชพระเจดีย์ในครั้งนี้ แต่ก็ไม่มีพระรูปใดที่สามารถมีฤทธานุภาพในด้านอภิญญาอภินิหาร ที่จะสามารถป้องกันพญามารได้ ในขณะที่ประชุมสงฆ์อยู่นั้น ได้มีพญานาคตนหนึ่ง วิ่งหนีพญาครุฑเข้ามาในท่ามกลางสงฆ์ พญานาคหวังว่าจะมีพระสงฆ์ที่มีอภินิหารเป็นพระผู้มีอภิญญาสำเร็จเป็นพระอรหันต์มีฤทธิเดชมาก จะได้ช่วยตนให้พ้นจากพญาครุฑได้ แต่ในที่นั้นมีแต่พระอรหันต์มากแต่ไม่สามารถ ไล่พญาครุฑไปได้ในขณะที่พญาครุฑ กำลังจะเข้าขย่ำพญานาคนั้น มีสามเณรรูปหนึ่งได้อธิษฐานจิตให้ลมพายุใหญ่พัดหอบเอาพญาครุฑหนีไป พระสงฆ์พระเจ้าอโศกมหาราชในที่ประชุมต่างพากันตกตะลึงว่า สามเณรรูปนี้เป็นศิษย์ของท่านผู้ใดทำไมจึงมีฤทธิ์มาก พระเจ้าอโศกมหาราชจึงได้ตรัสถามแก่สามเณรรูปนั้น สามเณรได้ทูลบอกกับพระเจ้าอโศกมหาราชว่า อาจารย์ของข้าพเจ้าก็คือพระอุปคุตเถระ ซึ่งปัจจุบันนี้จำพรรษาอยู่ใต้สะดือสมุทร พระเจ้าอโศกมหาราชและพระสงฆ์ทั้งปวง จึงตั้งตัวแทนพระสงฆ์สองรูปที่มีฤทธานุภาพในด้านอภิญญาสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ลงไปอาราธนาพระอุปคุตเถระผู้ทรงมีฤทธิ์มาก มาช่วยรักษาความปลอดภัย ในงานสมโภชครั้งนี้ ซึ่งกล่าวกันว่าพระอุปคุตเถระองค์นี้มีปกติสันโดษอยู่องค์เดียว เข้าฌานสมาบัติเสวยวิมุตติสุขอยู่ในนิโรธสมาบัติในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ภายในปราสาทแก้วที่เนรมิตขึ้นเหนือรัตนบัลลังก์ จะออกจากสมาบัติเหาะขึ้นมาบิณฑบาตในโลกมนุษย์ในวันพุธเพ็ญกลางเดือนเท่านั้น และในครั้งนี้เอง พระอุปคุตเถระ ถูกพระภิกษุสองรูปผู้ได้อภิญญาสมาบัติชำแรกมหาสมุทรลงไปกราบนมัสการอาราธนา พระอุปคุตเถระให้เป็นธุระในการป้องกันพญามาร เมื่อพระอุปคุตเถระได้รับนิมนต์ก็เดินทางมานมัสการ และรายงานตัวต่อคณะสงฆ์ในวันรุ่งขึ้น พระเจ้าอโศกมหาราชจึงได้เสด็จเข้านมัสการคณะสงฆ์เพื่อขอทราบเรื่อง ผู้ที่จะมาทำหน้าที่รักษาการ งานฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ เมื่อพระองค์ทรงทราบว่าผู้ที่จะมาทำหน้าที่นี้คือพระอุปคุตเถระ ก็ทรงนึกแคลงพระทัย เนื่องจากพระอุปคุตเถระนั้นมีร่างกายผายผอมดูอ่อนแอ ก็ทรงไม่แน่ใจเกรงจะทำหน้าที่ได้ไม่สมบูรณ์แต่ไม่ได้ทรงตรัสว่าอะไร ครั้นรุ่งเช้าวันใหม่ ขณะที่พระอุปคุตมหาเถระออกบิณฑบาตในนครปาตลีบุตรนั้น พระเจ้าอโศกมหาราชใคร่จะทดสอบฤทธิพระเถระ จึงทรงปล่อยช้างซับมัน คือช้างตกมัน ให้เข้าทำร้ายพระเถระ พระมหาอุปคุตเถระเห็นดังนั้น จึงสะกดช้างที่กำลังวิ่งเข้ามาให้หยุดอยู่กับที่ ไม่ไหวติงประดุจช้างที่สลักด้วยศิลา พระเจ้าอโศกมหาราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้นก็ทรงเลื่อมใส จึงเสด็จไปขอขมาพระเถระ พระมหาอุปคุตเถระก็ให้อภัยทั้งแก่พระเจ้าอโศกมหาราชและพญาคชสาร เมื่อเห็นว่าพระอุปคุตมีฤทธิ์เดชมาก พระเจ้าอโศกมหาราชก็ทรงวางพระทัย ตรัสสั่งให้เตรียมฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ทั้งหมด 84,000 องค์ ด้วยการปลูกปรำพิธีร้านโรงประดับธงทิวและประทีปโคมไฟ ตลอดระยะกึ่งทางโยชน์ ทำให้ตามแนวฝั่งแม่น้ำคงคาสว่างไสวไปทั่วทั้งบริเวณ บรรลุฤกษ์งามยามดีตามที่กำหนดไว้ บรรดาพระสงฆ์ขีณาสพและพระสงฆ์ปุถุชน ตลอดจนพุทธศาสนิกชน ทั้งในนครปาตลีบุตรและต่างแดนจากจตุรทิศ ก็เริ่มหลั่งไหลเข้าสู่บริเวณงาน พร้อมเครื่องสักการะบูชา เพื่อร่วมฉลองพิธีสมโภชพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ในพระมหาเจดีย์ และเจดีย์ 84,000 องค์ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง และในเวลานี้เอง พญาวัสวดีมารเทพบุตร ก็มุ่งหน้าเข้ามาในงานกับเขาเหมือนกัน ทั้งนี้ก็เพื่อจะก่อความวุ่นวายต่างๆนานา ทั้งบันดาลให้เกิดลมพายุ ทั้งแปลงร่างเป็นสัตว์ป่าและสัตว์หิมพานต์ แต่ทุกครั้งก็โดนพระอุปคุตเถระกำราบได้หมด และสุดท้ายเพื่อให้พญามารออกไปจากบริเวณพิธี พระอุปคุตเถระจึงเนรมิตร่างหมาเน่าขึ้นมาหนึ่งตัว แล้วดึงประคตเอวของท่านออกมาผูกร่างหมาเน่านั้นคล้องคอพญามารไว้ แล้วสำทับว่าไม่ว่าใครก็ตามนอกจากท่านเองถึงจะสามารถเอาหมาเน่านี้ออกจากคอพญามารได้ แล้วขับพญามารออกไปบริเวณงานทันที ด้วยความอับอายพญามารก็ออกจากบริเวณงาน และพยายามแก้ร่างสุนัขเน่าออกด้วยฤทธานุภาพ แต่ทำอย่างไรก็ไม่สามารถแก้ได้ เพราะเมื่อเอามือทั้งสองต้องสายประคตที่คล้องคอทีไร ต้องมีไฟลุกขึ้นไหม้คอ และเมื่อทันทีสุดจะแก้ไขด้วยตนเองได้ก็ไปหาที่พึ่งอื่น แต่ถึงแม้จะไปหาท้าวมหาราชทั้งสี่ คือพระอินทร์ ท้าวยามา ท้าวสันดุสิต ท้าวนิมิตเทวราช จนตลอดท้าวสหัสบดีพรหม ก็ไม่มีใครสามารถช่วยได้ ต่างได้แต่แนะนำว่าให้พญามารไปขอขมา และขอความเมตตาจากพระเถระผู้นั้นเสียดีกว่า พญามารเห็นดังนั้น จึงจำใจต้องกลับไปหาพระเถระ อ้อนวอนให้เอาซากหมาเน่าออกจากลำคอให้ แล้วก็จะไม่มารบกวนการจัดงานอีก พระอุปคุตเถระก็อนุโลมตาม แต่ยังไม่ไว้ใจพญามารนัก เกรงว่าพญามารจะกลับมาทำลายพิธีในภายหลัง จึงเดินนำหน้าพญามารไปยังภูเขาลูกใหญ่ลูกหนึ่ง แล้วเอาร่างหมาเน่าทิ้งลงเหว และเนรมิตให้สายประคตยาวขึ้น แล้วพันคอพญามารแล้วมัดไว้กับเขาลูกนั้น พร้อมกับทั้งแจ้งว่า เมื่อเสร็จพิธีฉลองสมโภชพระมหาเจดีย์สิ้นสุดลงแล้ว จึงจะแก้โซ่ตรวนออกให้ ปล่อยให้พญามารเป็นอิสระ เวลาผ่านไปตามที่ตกลงกัน การจัดงานสมโภชก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี พระอุปคุตเถระจึงกลับมาหาพญามารโดยแอบอยู่ห่างๆ เพื่อฟังเสียงพญามารว่าจะละพยศร้ายหรือยัง พญามารเองเมื่อจากทิพยวิมานอันเป็นบรมสุข มารับทุกขเวทนาเช่นนี้ ก็ละพยศร้ายในสันดานหวนนึกถึงพระพุทธโคดมแล้วลำพึงอยู่ในใจว่า แม้สมัยพระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระองค์ก็ไม่ได้ทำร้ายเราขนาดนี้ เมื่อพญามารนึกถึงความเมตตาของพระพุทธเจ้าจึงได้กล่าวสดุดีขึ้นว่านะโมเมสัพพัญญุตญาณัง พระพุทธองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ทรงบำเพ็ญสิ่งอันเป็นที่สุดหามิได้ เป็นที่พึ่งพำนักแก่สัตว์โลกทั้งมวล ในทุกกาลทุกเมื่อ พระองค์นั้นเป็นผู้ประเสริฐหาผู้เสมอเหมือนมิได้ อันหนึ่ง ในกาลก่อนข้าพเจ้าได้ทำร้ายพระองค์โดยประการต่างๆ แต่พระองค์ก็ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ มิได้กระทำการโต้ตอบแก่ข้าพเจ้าเลย มาบัดนี้สาวกของพระองค์นามว่าอุปคุตไม่มีเมตตาแก่ข้าพเจ้าเลย กระทำกับข้าพเจ้าให้ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส และได้รับความอับอายเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าข้ายังมีบุญกุศลที่ได้สั่งสมมาไว้แต่กาลก่อน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาเป็นพระสัพพัญญูในอนาคตดังเช่นพระองค์ต่อไป กล่าวได้ว่าการตกระกำลำบากในครั้งนี้ ทำให้พญามารซึ่งความจริงแล้วในอดีตชาติในยุคของพระกัสสปะพุทธเจ้า เคยมีจิตตั้งมั่นที่จะบำเพ็ญเพียรให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นกัน แต่ที่ได้กระทำการขัดขวางพระโคดมพุทธศาสดา ก็ด้วยความริษยาพระโคดม คือ พญามารมีมิจฉาทิฏฐิเนื่องด้วยพระองค์คือพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก่อน ทั้งๆที่ตนบำเพ็ญบารมีมามากพอสมควรเหมือนกัน แต่การกระทำในแต่ละครั้งก็ไม่ได้ล่วงเกินทำบาปหนักแต่ประการใด เมื่อพระอุปคุตเถระได้ยินคำปรารภดังนั้นก็เห็นว่าพญามารสิ้นพยศแล้ว จึงได้แก้โซ่ออกปล่อยให้พญามารเป็นอิสระพร้อมทั้งขอขมาพญามารและบอกว่าการกระทำครั้งนี้ก็เพื่อให้พญามารได้ระลึกนึกถึงพุทธภูมิ ที่เคยปรารถนาไว้เท่านั้นเองมิได้มีเจตนาที่จะล่วงเกินแต่ประการใด ซึ่งพญามารก็เข้าใจด้วยดี ต่อจากนั้นพระอุปคุตเถระก็ได้ขอให้พญามารเนรมิตกายเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อจะได้เห็นเป็นพุทธานุสติบ้าง เพราะพระอุปคุตไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้า ซึ่งพญามารก็รับคำแต่ขอร้องว่า เมื่อเห็นเขาเนรมิตกายเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว อย่าหลงกราบไหว้เป็นอันขาดเพราะจะทำให้เขาบาปหนัก ครั้นเมื่อพญามารเนรมิตกายเป็นพระพุทธเจ้า ประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะ และฉัพพรรณรังสี อันวิจิตร มีพระอัครสาวกเบื้องซ้าย เบื้องขวา แวดล้อมด้วยมหาสาวกทั้งหลายเป็นบริวาร เสด็จเยื้องย่างด้วยพุทธลีลาอันงดงามยิ่ง พระเถระและบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายเห็นเช่นนั้น ก็ลืมตัวพากันถวายนมัสการ ทำเอาพญามารตกใจ รีบคืนร่างเดิม และท้วงติงว่าทำให้ตนมีบาปหนัก แต่พระเถระก็กล่าวให้พญามารสบายใจว่า ทุกคนกราบไหว้พระพุทธเจ้า และพญามารก็ไม่บาปหรอก จะได้กุศลมากกว่า จากนั้นพญามารก็กลับคืนสู่สวรรค์ชั้นที่ 6 วิมานของตน และนับแต่นั้นมา พญามารก็ได้มีจิตอ่อนน้อมเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา หมดสิ้นน้ำใจริษยา และบำเพ็ญบารมีต่อเพื่อพุทธภูมิ